เรียนคอร์สการตลาดการทำ YouTube ของอบโอป้าอีสาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพินก็พยายามเรียนหลายครั้งแล้วค่ะ แต่พินไม่ get เรื่องของการทำ เพลย์ลิสต์ วันนี้พิน get เรื่องการทำ เพลย์ลิสต์ค่ะ อบโอป้าอีสานสอนฟรี แต่ในการสอนฟรีแต่ละครั้งเนี่ยให้และให้มากกว่าค่ะ เราจึงได้เก็บประสบการณ์ทีละนิดทีละหน่อย แล้ววันนี้พินเองเนี่ยพินก็มาได้ไอเดียว่า อืม เราจะต้องไปแก้ปัญหา เพลย์ลิสต์ก่อนเลย เพราะสิ่งที่เรามารู้วันนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วและเราไม่รู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพินอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆว่า คอร์สฟรีของอบโอป้าอีสานทรงพลังมากๆ แล้วก็มีคุณค่ามากๆ อยากชวนเพื่อนๆทุกคนที่อยากเป็น YouTube อยากมีรายได้ อยากมี passive การทำ YouTube คุณเข้ามาเรียนกับอบโอป้าอีสานไม่ผิดหวังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ สามสิบ วัน หกสิบ วัน และวิธีการคิดคอนเทนต์ และอีกหลายๆอย่าง ซึ่งเราไม่รู้ค่ะ โอป้าอีสานให้จริงๆค่ะ และก็ตอบโจทย์กับคนหลายๆคนจนปัจจุบันนี้เขาสร้างรายได้กันไปแล้วค่ะ วันนี้พินเองพินดีใจมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณคอร์สฟรีนี้ด้วย ก็ขอเชิญเพื่อนๆมาเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ